จะ ผา 恭喜恭喜
谢谢谢谢。Love is over。
สวัสดีครับ วันนี้เป็น vlog อยู่ในรถนะฮะ vlog อยู่ในรถ ที่จริงอยากจะนำเสนอข้างหลังนี่ฮะ พาดูใกล้ๆอีกนิดนึง มันจะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีอยู่นู่นมี2ชุด
等一下。
มีตรงนู้นกับตรงนี้นะ2ชุดครับ เอามาทำอะไรเจียว
เพื่อน ที่เป็นนักร้องคนนั้นน่ะ
เพื่อที่เป็นนักร้องแล้วก็แฟนเขาเป็นรองอธิการบดีโรงเรียนอาชีวะเนี่ยนะ
เขาเปิดร้านเหล้า
ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เขาเปิดร้านเหล้า <laughs> แล้วก็ คนจีนเนี่ยเวลาที่ เวลาเปิดร้านกันครับเขาจะส่งมอบช่อดอกไม้นะครับที่ไม่ใช่เป็นช่อธรรมดาอย่างนี้นะ
ที่วางนอกร้าน
คือมันจะเป็นแบบจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าช่อดีกว่าผมไม่แน่ใจคำเดี๋ยวจะพูดผิดฮะช่อที่แบบว่าใหญ่ๆแล้วเอาไปตั้งหน้าร้านครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมเห็นส่วนใหญ่ที่เขาทำกันเนี่ย เขาจะเป็นแบบดอกแดงๆนะครับแล้วก็เป็นช่อเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะห่อด้วยกระดาษสีแดงๆนะครับแล้วก็ตั้งไว้หน้าร้านเนี่ยแต่พอดีเจียวสั่งรุ่นนี้มาเพราะอะไรทำไมไม่เอาแดงๆเหมือนคนอื่น
ดอกสดนะ นี่มันแปลกดีไงอันนี้เป็นข้าวใช่ไหม
เป็นดอกข้าวเหรอ
ไม่อันนี้เป็นข้าวเลย
ข้าวเลยจริงๆเลยเหรอ
นี่ไม่อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรเป็นข้าวสารใช่ไหม
อ๋อ รวงข้าว
เขาเรียกว่าไม่ตามเขาเรียกว่าไม่ไงไม่เสือ
รวง ก็รวงข้าวอ่ะเป็นรวงข้าว
ก็คืออันนี้เราเรียกว่าตาไม้ไง
รวงข้าวนี่แปลว่าอะไรภาษาจีนว่าอะไรนะเอาใหม่
ตาไม้
รวง แปลว่าตาไม้อยู่แล้ว
ไม่จือ
อ๋อซึ่งไม้สื่อเนี่ยแปลว่า รวงข้าวข้าวที่กินก็คือไอ้ตัวนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันอยู่ในเนี่ยนะเพราะมันต้องไปฟาดฟาดอย่างนี้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยโอเคผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องรวงข้าวอะไรพวกนี้เท่าไหร่ แต่คือมันมีเสี่ยวไหม้กับต้าไหม้ก็คือมี รวงข้าวเล็กกับรวงข้าวใหญ่พูดอย่างนี้ดีกว่า
ที่เขาเอามาทำซาลาเปาพวกแป้งซาลาเปากับ
อ๋อพวกแป้งสาลี
พวกข้าวสารมันคนละแบบ
อ๋อทีเนี้ยคำภาษาจีนตัวเนี้ย มันอ่านว่าต้าไหม้เหมือนกัน
ใช่
ทีเนี้ยผมอยากจะบอกว่าคำว่าไหม้ แปลว่าขายฮะ
คนละไม่เดี๋ยวเสียงออกมันก็
คือคนจีนเขาชอบเล่นคำพ้องเสียงนะครับที่จริงเวลาเขียนตัวหนังสือเนี่ยมันจะเขียนไม่เหมือนกันแต่พอออกเสียงเนี่ยต้าไม่ไม่ตัวเนี่ยกลับกลายเป็นว่าแปลว่าขาย
อืม
ต้าแปลว่าใหญ่แต่รวมกันแล้วแปลเป็นว่าขายดีฮะ เนี่ยครับผมเอาลงรถมาแล้วครับ <laughs> เอาลงรถมาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้เขามาแล้ว
哇塞！
恭喜恭喜
谢谢谢谢，对我手脏，
โอ้สวยจัง
来来来， <laughs>
เขามือเปื้อน
谢谢。
โอเค นี่ครับร้านของเขา นี่ไงยังไม่มีคนครับเพราะว่าผมมาคนแรกแน่นอน นะฮะระยิบระยับไหมครับ โอเคตั้งให้เขาหน่อย ชิบ ชื่อร้านอะไรนะ จะ ผาเก๋อสื่อใช่ไหมใช่ไหม
爬格子。
ผาเก๋อสื่อ ปีนตัวเนี่ยเหรอปีนร่างกายเก๋อตัวนี้คืออะไร
对，你去问前面这个人，我也不知道。
是什么意思？
爬格子，弹吉他。
อ๋อ
爬格子。
弹吉他的基本功。
เขาบอกว่าก็คือการจับ
เล่นกีตาร์
อย่างนี้นะ อ๋อเพราะว่าอันนี้มันเป็นศัพท์เฉพาะเจียวมันก็ไม่รู้เพราะว่าเจียวไม่ได้ไอ้นั่นเล่นดนตรีฮะพอดีเขาเป็นคนเล่นดนตรี แล้วไอ้ข้างๆนั่นแหละหมิงมี่
民谣酒吧，
ฮะหมีเหยาอ๋อหมี
民谣酒馆，
เหยาจิ๋วก่อน
民谣คือดนตรีชนิดหนึ่ง ที่ใช้กีตาร์เป็นหลัก
ชื่อดนสไตล์ดนตรีหรือว่าชื่อเครื่องดนตรี
ชื่อ สไตล์ค่ะ
ชื่อสไตล์ดนตรี
ค่ะ
หมิงเหยาเอ๊ะเป็นสไตล์หรือว่าต้องแปลใช้ไป่ตู้ translate แปลหน่อยฮะ โอเคนี่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราค่อยจะเดินเข้าไปยัง
ก็เดินเข้าไปได้สิ
โอเคนะเดินเข้าไปนิดนึงครับค่อยๆเข้าไปนะ เอ๊ะก่อนที่เราเข้าไปเนี่ยที่จริง เขาจัดร้าน
เขาจัดร้านตามที่
เขาจัดร้าน ตามที่ผม
ชินแสพูด
ตามที่สินแสวรัทภพพูดนะฮะ
ชื่อว่าใส่牛奶糖
怎么样？
นี่อะไร
这边
放包包里面好不好？
อ๋ออันนี้เป็นลูกอมฮะลูกอมนม
ลูกอม 谢谢姨妈哈，
这边放一点，那边放一点。
她最喜欢吃旺仔牛奶糖了。
ลูกอมนม
来这边放一点。
我就讲，你看，
ลูกอมนม
金银，
เนี่ยเขาบอกว่าตามที่หมีพูดเป๊ะเลย
然后这里还有，哎，红灯，
มันจะมีไฟแดง
闪烁的红灯，
เนี่ยหงเติงหงเติงเจ้าไหน
在哪呀？
在里面。
这里嘛，它在按这个位置上。
อ๋อ
哦，这里，这里，这里。
然后它插上去就开始闪了，就跟你说的一样，
อ๋อ อ๋อ 可以可以可以
你看对不对？这样行不行？
啊。
也可以<laughs> มีไฟแดงตรงนั้นนะตาม
哎，做菜嘛，
ผมแนะนำเขา
进去坐一下，
你这个大点的干出来。
อ๋อ对对对对
对的，
แล้วก็ต้องมีแมวกวักวางอยู่ตรงนี้ นะฮะ
啊，
แล้วก็
收钱，
อันนี้ตรงนี้ต้องเก็บเงินตุ้ยเหรอตุ้ยเหรอ นี่
对的，
你摆一下去，
โอ้นี่ฮะ
我是不是这边先吃？
นี่อันนี้เป็นเวที
这就
เป็นเวที
那个
你要大便了。
Love is over，对的，
唱一首，
唱一首
啊，
ใช่ใช่ใช่
嘛，
没有没有，
ใช่
对对，正好在播，你唱一首吧。
ใช่ใช่
哎呀，
ใช่ใช่
几句
几几二
直接唱一首的，快点。
几像几几二
弹都不会唱是吧？
唱得了吗？随便一首嘛。
我给你，这灯要不要开？
开什么？
开啥？
不感觉。
<laughs>
马上我们是欣赏不到。
ถามว่าจะให้เปิดไฟไหม
对呀。
我还
เปิดโชว์หน่อยนะฮะ
我的那个话少，然后
外面没有声音啊。
没有。没有。
今天在这是营业了呀？
对。
营业吗？是营业，营业了两天嘛。
是营业吗？
但这个有什么关
แปลมาเรียบร้อยแล้วครับหมินเหยาเมื่อกี้คือเพลงสไตล์โฟก สไตล์โฟกนะเดี๋ยวรอ
没有看到什么。
一种难开，一种难放开。曾经意外，他和她相爱，再不会犹豫的时代。想问你现在是否忧伤不再？想躺在阳光下的海，想用心触摸的色彩。忘不了你的爱，但结局难更改。我没能把你留下来，更不像他能给你一个期待的未来。幼稚的男孩。呜。
现在我只希望疼痛来得更痛快，反正不能够重来。谢谢。
在哪里？这个话筒的线，这个吗？你搞几类就行了。
没有几类的，上午
我这个声音高音。
曾经气好一点了，气好一点了。
ที่จริง ร้านของเขาเนี่ย เขาให้ผม มาดูฮวงจุ้ยให้นะเพราะว่าสนิทกันอยู่ ตอนแรกเนี่ยตรงหน้าร้านเนี่ยเขาจะ ปิดฮะ ปิดเหมือนแบบเป็นเคาน์เตอร์หน้าประตูเลย เพื่อที่ว่าเขาบอกว่า คนที่แบบว่ากำลังดื่มกำลังสังสรรค์กันเนี่ยเรียกว่าอะไรนะ จะได้มีความเป็นส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
จะได้มีความเป็นส่วนตัวซึ่งเขาก็มีเหตุผลดีแต่ผมบอกว่าให้เอาออก เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วนะฮวงจุ้ยน่าจะแต้จิ๋ว
风俗
ที่น่าจะเป็นแต้จิ๋วนะฮะฮวงจุ้ยที่จริง
风俗，
ถ้าเป็นภาษาจีนกลางนี่คือฟงสุย ที่จริงฮวงแปลว่าลมจุ้ยแปลว่าน้ำ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเอาอะไรมาไว้ตรงกลางนะ มันจะบังลม ก็คือมันก็จะบังทุกอย่างไม่ให้เข้าร้านนั่นเองนะครับผมก็ให้เขาออกแต่ที่จริงมันมีอีกหลายจุดนะอันนี้ผมพูดให้ คุณได้รู้เล่นๆเฉยๆว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับร้านเนี่ยตอนแรกจะไม่ใช่อย่างนี้เลย แต่พอออกรู้สึกอย่างนี้คือรู้สึกโล่งๆปลอดโปร่งสบายใช่ไหม
ใช่มันแปลกเออ ใช่
ที่จริงร้านไม่ค่อยใหญ่ แล้วก็ผมบอกว่าข้างหน้าเนี่ยจะต้องใส่พวกสีเงินสีทอง แล้วก็เขาไปจัดได้ดีมากนะคือเขาไปใส่อะไรไม่รู้เงินเงินแล้วมันหมุนนะ
อืม
หมุนกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ย ซึ่งที่จริงฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าแต่ละทิศแต่ละทางแต่ละคนที่อยู่มันจะไม่เหมือนกันนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยอ๋อร้านเหล้าต้องทำอย่างนี้เหรอข้างหน้า ต้องมีสีเงินเงินนี้เหรอไม่ใช่นะต้องดูทิศด้วยนะครับว่าเป็นทิศอะไรนะครับแล้วก็เจ้าของร้านชอบธาตุอะไรเอาพูดง่ายๆนะครับ <laughs> พูดไปแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นยาวละนะครับผมก็เดี๋ยวลองฟังเพลงเขาอีกครั้งหนึ่ง สโนว์ไม่ได้หลับกลางวันอีกแล้วฮะออกมาด้วย หน้าบึ้งนิดนึง
左右，走过渐渐熟悉的街头，10年之后，我们是朋友，还可以问候，只是那种温柔，再也找不到拥抱的理由。情人最后能不能为朋友？别为别人而流。我痛。
เมื่อกี้ผมถามเขานะครับว่า ลงทุนไปเท่าไหร่ ก็ลงทุนไป รวมค่าเช่าเนี่ย700,000 บาทนะค่าตกแต่งพวกเนี้ยนะ500,000รวมทั้งค่าเหล้าค่าอะไรเนี่ย500,000 บาทนะแล้วก็ มีค่าเซ้ง1 ปีนะครับเซ้ง1 ปีแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะเซ้ง1 ปีเนี่ย200,000 บาท เอ้ผมว่าก็ไม่แพงนะสำหรับทำเลตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ติดกับสี่แยกค่อนข้างใหญ่เหมือนกันในเมืองลี่เจียงครับ เครื่องนี้ครับเครื่องนี้นะ เป็นเครื่องที่มี เขาเรียกอะไรนะ แบตอะ ชงเตี้ยนเป่าภาษาจีนชงเตี้ยนเป่า ภาษาไทยเรียกอะไรลืม ตัวที่ชาร์จแบตนะครับที่เป็นก้อนๆเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้ที่จีนเนี่ยไปที่ร้านค้าไหนก็มีผมถามเขาครับว่าอันนี้คือเขาลงทุนเหรอเขาบอกไม่ใช่ พวกเนี้ยเจ้าของตู้พวกเนี้ยเขาจะมาขอวางอย่างเงี้ยฟรีๆนะแต่ว่าก็คือหารกันไง ก็หมายความว่า ทางร้านเนี่ยเสียค่าไฟนะแต่ว่าก็จะได้ ค่าที่แบบว่าให้ชาร์จอะนะครับก็สามารถชาร์จได้ตรงนี้ แล้วก็เวลาคนอยากจะใช้ก็คือจ่ายเงินเนี่ยฮะจ่ายเงินทาง Alipay จ่ายเงินทาง Alipay ได้หรือว่าบัตรเครดิตอะไรจือมาชินยงเนี่ยบัตรเครดิตนี่ก็ได้ นะครับจ่ายปุ๊บก็ทางร้านค้าก็ได้ส่วนแบ่ง จากค่าชาร์จตัวนี้ไปครับ
你那给你喝点咖啡嘛？
อ๋อ เขาบอกว่าเขาจะ ให้กินกาแฟสด
那个杯子。
หรือว่ากาแฟไม่สดไม่รู้นะ 这个是云南咖啡吗？
没有，这个是纯的美式咖啡，苦的，
不是，美式咖啡。
苦的，只有 lijiang，只有我们家在卖，我给你看一下。
อ๋อนี่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นกาแฟดริปนะ แต่ว่าไม่ใช่ของมณฑลยูนนานครับ เขาบอกว่า เขามีแต่ ที่นี่มีแต่ร้านเขาขาย อ๋อ drip นี่ไงกาแฟ drip
它是一个西安的一个女孩子创立的自己的品牌，叫 N 家。
drip coffee
只有我们去了以后，他家没有人去喝。如果他们愿意去喝的话就，我们就可以卖。
นี่ไง ต้องลองชิมดู ก็ไม่เข้มมากครับ ที่จริงคนจีนจะ จิบกาแฟน้อยกว่าจิบชา คนไทยเนี่ยจิบกาแฟเยอะมาก นี่จะนานๆเห็นทีว่ามีที่ขายกาแฟนะครับ จะปกติจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ สโนสโนอะไรคะ นั่งเหรอ ยักคิ้วยักคิ้ว ยักคิ้วได้อยู่ไหมง่วงนอนยักคิ้วได้ไหม ไม่ได้แล้วเหรอคะอ๋อ ถ้ามา lijiang นะครับ อย่าลืมร้านนี้นะฮะ ผาเก๋อ
爬格子民谣酒馆。
ผาเก๋อ อ๋อไม่คือ <laughs> พูดไม่ค่อยชัดเจนนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปแบบนี้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ช่วงจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมมีสอนพวกขายของออนไลน์ หาเงินออนไลน์พวกนี้นะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ
拜拜，谢谢。
บ๊ายบาย